เบิ่งพ่อครัว จี่หอม เอามาจี้นำละไหมฮะ
มันสูงไปบ่เนี่ย
เออ ไฟร่วมตามๆอยู่หาซ้ำนั่นแหละ
ต้องเอาใส่ข้างในเหรอ
โอ้สิเฮ็ดแนวใดก็เฮ็ด
เออมันจะซุกเร็ว
โอ้ยเนาะ บ่ได้เฮ็ดหยังจับลงจับขึ้นจับลงจับขึ้น บ่ได้เป็นอันสุกอันใสนำเขาดอก
สุก แป๊บเดียวก็สุก
เอามะเขือมาใส่ด้วยนะ
บ่บ่เอาทีละอย่าง
เบิ่งฮะ โอ้เนาะ ทีละอย่างว่าซั่น ว่าจะได้กินมื้อใดบาดนี้ทีละอย่าง
แต่มันเต็มเลยเด็เตาเจ้ามันบ่แม่นถังสองร้อยลิตร
ติ๋มว่าซั่น สามจ้ามติ๋มเว้าไปเลย ใส่เข้าไปมะเขือฮะก็เอาอันนี้ยับมาออกแหมยับออกไปนี่กว่า โอ้ยเนาะ เบิ่งเอาเอาจะหน่อยก็ตกเลยบัดนี้เอาเอา แทนที่สิเรียงแล้วก็ยับยับยับเข้ากันมันก็ได้เลย อัน อันพี่สังนี่นี่ นี่หมากผักหอมนี่ยับมาอีกแน่นี่ โอ้ยแทนที่สิเอาตัวนี้ไว้กั้นมันเฮ็ดได้เอาตัวบ่มีพี่กั้นไว้บัดนี้ก็ตกเลยบัดนี้ สลาดเหลือเกิน
อืม
น้อย บ่ได้หลาย เออ เอาใส่อีกมะเขือฮะ
ความชำนาญการสักก่อน
ใช่แล้วแม่
อืม
หั่นเลยเมื่อกี้นี่ฮะ บ่หั่นมันดากมันเข่าเออ โอ้ยเนาะ จี้มะเขือซื่อๆ ก็ต้องบอกทุกวิธีเบิ่งดูนี่มันแม่นอยู่บ่คนเฮานี่เฮ้อ
นี่เปลี่ยนมือย่างละ แล้วว่า เราย่างดีเกินไปเดี๋ยวเขาจะย่างเองค่ะดิเละๆแล้วค่ะ
นี่วัตถุดิบเฮาก็สุกแล้ว ก็ปอกมันออกมาเป็นจานๆแบบนี้เลย ส่วนคนโน้นเขาก็สิเอือบปลาแล้วก็ย่างกินกับตำ แจ่วมะเขือ ใช่หรือไม่
ใช่ ความจริงถ้าเราทอดมันจะง่ายกว่านะ
มันได้คนละอารมณ์คนละรสชาติเขาไม่เอาเค็มนะไม่ใช่เค็มเค็ม
ไม่เค็มหรอก
ไม่เค็มหรอกตลอดแหละ พอมันเค็มแล้วก็โอ้เขาขอโทษเกลือมันโหลเพิ่นก็ว่าแหละ
อืม
อืมตลอดแหละ
คือ แค่โหลลงไปเฉย
ปานใดสิได้ย่างนี่
ๆโอ้ย
ก่อนเรียงอย่างพิถีพิถัน เบิ่งเอาเอาเอา แอนดี้สิเอาอันนี้มาอยู่ด้วยกันหางนะ โอ้สิเอาหัวลงจั่งซั้น เอามาขึ้นเตานี่เตาเฮา เฮาย้ายเตาเฮาเข้ามาบ้านเลย เป็นได นี่ปิ้งไฟอ่อนๆเหลืองๆเหลืองๆ
ใส่อย่างนี้เกลือ
เกลือ ใส่เกลือลงไปจักน้อย ใส่อูมามิเยอะๆ
พอแล้ว กินยากเลยดิ
เจ้านึกว่าเจ้าชอบเลย แล้วก็ใส่อันนี้ก่อน
อย่างนี้หอมกระเทียม
หอม หอมกับกระเทียม พริกนะ ยังไม่ใส่ เพราะว่า มันสิเผ็ด เฮาสิตำบุบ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 เอาก็พอ เฮาก็ตำ
ก็ต้องเผ็ดๆแล้ว
ตำให้มันละเอียดเลย
อ่า ตำจนละเอียดแล้วใส่หยังใส่มะพริก
พริก เพราะเฮากลัวเผ็ด
ไม่ต้องกลัวเผ็ด
ตำพอบุบบุบ
ยาให้มันแรกนะ
บ่ ข้อยเผ็ดแล้วกินบ่ได้ กินได้อยู่แต่ว่า บ่อยากกินยา
นั่นก็พอแล้ว แล้วคราวนี้ก็
ใส่มะเขือ
ใส่มะเขือเผาเราลงไป
ทำไม ทำไมบนโต๊ะมันมีแต่เครื่องดื่ม
นี่แหละ ถ้าเราชอบเครื่องดื่มนี่ใส่มะเขือแล้วเราก็ตำโคเรโคเรใช่ไหม
อืม
ให้มันเข้ากัน
เออละ ข้าเจ้าตำแห้งมันก็เข้าตาแหละ นอกจากสิเข้ากันแล้วนะ
<laughs> มาตำให้เข้ากันแล้วจังปรุงเนาะ
นี่ โอ้ ข้อยลืม เจ้าเฮ็ดบ่ได้นะนี่ เจ้าบ่ต้องหือมันเป็นเรื่องจริง
ค่อยต้องฝึกฝนถึงจะได้เดี๋ยวสักวันหนึ่งค่อยฝึกฝนก็จะทำได้แหละ นี่ตำจนได้ที่แล้วเราก็จะปรุงปรุงด้วยอะไร
น้ำปลา ปลาแดก
น้ำปลาปลาเด็ก น้ำปลาลงไปจักน้อย
ใส่หลายมันเค็ม
พอเราใส่เกลือลงไปละ ใส่ปลาแดกลงไปใส่ได้ปะ
ใส่ส่ำนั้นก่อน แล้วก็ชิมเบิ่งเอา ถ้ามันบ่พอก็ใส่อีก จักหน่อยมันสิเค็มโพด
ชิมเบิ่ง หลังจากชิมแล้วรสชาติยังอ่อนไปใส่ปลาแดกอีกจักน้อย
ใส่ซ้ำนี่แหละ
อีกจักน้อย
บอมันสิเข้มมันออกรสชาติอันนี้แล้ว อืมรสชาติออกเค็มๆแน่เลยได้ ใส่ประมาณนี้แหละก็เล่เข้าไป พอแล้วรอบนี้ฮะบ่ให้เพิ่นซิมแล้ว
<laughs> โอเคแล้วก็ตักใส่จานได้เลย
ยัง
เอาล่ะอ้าวเรียบร้อยแล้วเราได้ที่แล้วเราก็จะใส่
ต้นหอม
ต้นหอมผักชีต้นหอมอย่างเดียวบ่มีผักชี
ต้นหอมซื่อๆ ผักชีบ่มีพอ
ไป ตักใส่ถ้วยได้แล้วบัดนี้ ตอนนี้เราก็พร้อมตักใส่ชามเพื่อที่จะเสิร์ฟ
น้ำพริก
เมนู
อือฮึ
ที่ค่อยชอบ
เผ็ดอยู่ได้ว่าบ่เผ็ดนะ
อยากกินซุปบักมี่นะ
ดูหน้าลูกก่อนนะ
ดูหน้าลูกอยากกินซุปบักมี่นะ <laughs> กินตาเลย นี่
โอ้ย
เรียบร้อยแล้วก็โรยผักชีลงไป
ต้นหอม
อ่ะต้นหอมโอเคโอเค เรียบร้อยแล้วพร้อมเสิร์ฟ
หากิน
รอปลาสุกก่อน เอากำลังย่างปลาอยู่ รอปลาสุกจักคราว
ปลาเราก็เป็นแปดได้ที่แล้วเพราะฝีมือคนนี้ ไปใส่จานอยากกินข้าวกินน้ำกินปลาแล้ว
นะ
เอาไปเนี่ย จาน
มาใส่อะไรค่อย
เป็นเรื่องจริง ปลาคุณติดหรือเปล่า
ติดอยู่แล้ว
แกะจังใดบาดนี้ ที่แกะปลาแม่นบ่นี่ มันใช่เหรอเนี่ย
ใช่
อีกครึ่ง ปลาเราก็แกะออกแล้ว ก็ใส่จานหนีบใส่จานเลย อ๋อ เบิ่งค่ะ สิยกไปกับโบยกเดี๋ยวนี้ยังเอาแขนมาบังอ่ำตามอยู่ โอ้ยแขนอันนี้ใหญ่อันนี้นะ
ประกอบร่างให้ปลาไง
แมนซากโพ
<laughs> พร้อมแล้ว
เอาไปให้ลูกโพ
ลูกหิวละ
ลูกหิวหลายอย่างแล้วโพ
เออ
แล้วลูกก็จะซิมปลา ลูกซิมปลาสินะ ว่าลูกชอบไหม ลูกชอบไหม ไม่ใส่ข้าวเหรอ
ข้าวอยู่ไกล
ข้าวอยู่ไกล รอก่อนทางนั้นนะ
มันไม่ได้ซื้อที่นู่น
อืม
มึงนี่เสื้อเขียวนี่ แย่งลูกกินเลยมึงโซ่ยเอาโซ่ยเอาโ
ของแซ่บ
ลูกก็มีแต่บอกอย่างเดียวอิ่มแล้วอิ่มแล้ว คอยอิ่มแล้วลูกบอกนะ อร่อยไหมลูก จิ้มกินเยอะๆถ้าอร่อยนะ
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วจะไปแล้ว เพราะลูกกินข้าวก่อนหน้านั้นอีก สงสารเหลือเก
ก็เหิมือนหมดจะไปเลาะคุณ
น ใครบอกว่าเขาไปเลาะ
ก็นั่นแหละ
เขาไปซื้อของกินมาให้ลูกกิน
ไม่อยากไม่อยากไปเจ็ดร้อยไร่เลย
ไม่อยากกิน ก็บอกแล้วว่าไปแว่นิดนึงแล้วก็ไปที่ใหม่
จริง
จริง
จริงอันนี้ไปปุ๊บแล้วก็ไปเลย
ไปซื้ออันนี้แล้วก็ออกมาเลยไม่ได้เลาะเลย จะรุปว่าอิ่มแล้ว อีวังละผล